คือจริงๆล็อกวันให้แล้วตั้งแต่แรก ใช่แต่ว่าเราก็ไม่อยากบอกน้องเพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์น้อง ก็เลยบอกว่าพี่อะทำงานทุกวันติดงานไม่ว่างไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็คือน้องก็เป็นเด็กดีไงน้องก็เข้าใจว่าพี่ก็คงติดงานไม่เป็นไรเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันเดี๋ยวค่อยฉลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ว่าหลิงอะไม่ค่อยไปงานแบบนี้ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะรถติดมาก รถติดอยู่บนถนน2 ชั่วโมงไม่ขยับเลยก็เลยตัดสินใจกระโดดจากรถขึ้นมอไซค์ไปหาน้องเลย คือปกติหลิงจะชอบใส่ยาว มันมีวันหนึ่งที่หลิงใส่ขาสั้นนะคะ น้องบอกว่าเฮ้ยชอบพี่หลิงใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย คือน้องอ่ะบอกว่าเออใส่บ่อยๆเถอะอะไรอย่างเงี้ย แต่หลิงก็แบบไม่ค่อยใส่บ่อย ก็เลยเลือกว่าเอออยากแต่งตัวดีๆถ่ายรูปสวยๆกับน้องออม ก็เลยตั้งใจเลือกชุดนั้นไป น้องออมร้องไห้เลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะเราโกหกหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆน้องเป็นคนที่ดีใจง่ายมากเลยอ่ะ ใช่อย่างที่แบบแค่เราแบบไปร่วมงานเขาก็ดีใจแล้ว ไม่ว่าเราจะมอบอะไรให้น้องก็ดีใจหมด ตั้งใจเลือกให้น้อง เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับน้องมากๆ ก็เลยอยากมอบ มันเป็นโอกาส ของน้องๆแบบ ครั้งหนึ่งครั้งแรกอะที่เป็นรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจเลือกดอกไม้ที่สวยงามที่สุด เท่าที่จะมีในร้านต้องสวยที่สุดใหญ่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นดอกที่น้องออมชอบด้วยแล้วแต่ละดอกก็มีความหมายดีๆเพื่อมอบให้น้องหลิงเหรอถ้าให้หลิงนิยามเหรอนิยามว่าโมเมนต์สำคัญกับคนสำคัญละกัน ใช่เพราะว่าน้องออมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง partner แล้วก็คนสำคัญในวัยนี้ชีวิตของเรา ดีมากดีมากเป็นญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็มาเก๊าครั้งที่2ก็ยังคง ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆแล้วก็ได้เจอแฟนๆก็เหมือนได้พลังกลับมา จริงๆน้องอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบเดินทางไกลอ่ะหมายถึงว่าไม่ชอบเดินทาง ไกลจากบ้านตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนทุกครั้งที่ ไปแฟนมีตต่างประเทศน้องๆก็จะ มีความสุข อยู่กับแฟนๆได้ โดยที่แบบไม่งอแงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบคอยให้กำลังใจน้อง
ญี่ปุ่นหวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีอีกหลายรูปที่ไม่ได้ลง ไม่อยากให้ลงไม่อยากให้เห็นอยากเก็บไว้
ทำไมอ่ะความน่ารักต้องแชร์ไหมคะ
<laughs> ก็บางครั้งความน่ารักก็อาจจะมากับความตลกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เก็บเงินเกือบกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเกือบ 90% นะจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ทำงานอย่างเดียวมี plan จะซื้อบ้านหรือว่าอาจจะซื้อคอนโดปีหน้าก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ของตัวเองตั้งงบไว้หรอสัก100ดีไหม
เลิศเลิศ
ดีไหม
บริหารเลย ต้องรอดู
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆต้องคุยกับป๊าป๊ามาม่าก่อนบ้านในฝันเหรอจริงๆจริงจริงๆชอบอะไรที่ minimal แล้วก็มีสวนเพราะว่าเราเลี้ยงน้องน้องหมาก็อยากให้เขามีพื้นที่ได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เรื่องราวของเราค่ะขอย้อนกลับไปไกลนิดนึงตอนสิ้นเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาเกิดอะไรขึ้น
วัน รับปริญญาของน้องออม
อ๋อใช่วันที่
ตอนที่เราไป แง้นแง้นบึงรถไปเซอร์ไพรส์
ใช
ตอ่นแรกเราบอกว่าไม่ว่างใช่ไหมคะพี่หลิง
จริงๆตอนแรกน้องน้องก็ถามอยู่แล้วคือจริงๆล็อกวันให้แล้วตั้งแต่แรก
อ่า
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่อยากบอกน้องเพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์น้องก็เลยบอกว่าพี่อะทำงานทุกวันติดงานไม่ว่างไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็คือน้องก็เป็นเด็กดีไงน้องก็เข้าใจว่าพี่ก็คงติดงานไม่เป็นไรเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันเดี๋ยวค่อยฉลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยที่ว่าหลิงอะไม่ค่อยไปงานแบบเนี้ย <chuckles> ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะรถติดมาก รถติดอยู่บนถนน2ชั่วโมงไม่ขยับเลยก็เลยตัดสินใจกระโดดจากรถขึ้นมอไซค์ไปหาน้องเลย
โอ้โหทุ่มเทสุดๆ
ใช่ก็คือกลัวไปไม่ทันก็เลยวิ่งไปหาน้องเอาตั้งใจแต่งตัวสุดๆเลยนะคะ
แต่งตัวก็เห็นว่าแต่งตัวแบบที่ออมชอบเหมือนกัน
ใช่เพราะเห็นน้องออมชมว่าแบบ คือวันที่หลิงคือปกติหลิงจะใส่ชอบใส่ยาว
อ่า
หรือว่าแบบจะไม่ค่อยใส่โป๊ะอะไรเท่าไรแต่มันมีวันหนึ่งที่หลิงใส่ขาสั้นน่ะค่ะน้องบอกว่าเฮ้ยชอบพี่หลิงใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อคือน้องอะบอกว่าเออใส่บ่อยๆเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลิงก็แบบไม่ค่อยใส่บ่อยก็เลยเลือกว่าเอออยากแต่งตัวดีๆถ่ายรูปสวยๆกับน้องออมก็เลยตั้งใจเลือกชุดนั้นไป
จุดเด่นมันอยู่ที่ช่อดอกไม้ พี่หลิงเป็นคนที่แพ้เกสรดอกไม้ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่จริงๆหลิงเป็นคนแพ้ดอกไม้แต่ก็ไม่ได้แบบขั้นแบบรุนแรงแต่ก็จะคันๆแพ้ๆจมูกฟูดฟีดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื แต่เราก็เลือกที่จะหอบดอกไม้ช่อโตไปมอบให้กับน้องออม
ใช
reaction ตอนนั้นน้องออมเป็นยังไงบ้างคะพี่หลิง
่ น้องออมร้องไห้เลยอะอาจจะเป็นเพราะเราโกหกหรือเปล่าไม่รู้
เออ
ใช่แต่ว่าก็คือตั้งใจเลือกให้น้องเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับน้องมากๆก็เลยอยากมอบมันเป็นโอกาส ของน้องๆแบบ ครั้งหนึ่งครั้งแรกอะที่เป็นรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งใจเลือกดอกไม้ที่สวยงามที่สุด
เออ
เท่าที่จะมีในร้านต้องสวยที่สุดใหญ่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็เอาไปให้น้อง
มีความหมายไหมคะดอกไม้
จริงๆเป็นดอกที่น้องออมชอบด้วยแล้วแต่ละดอกก็มีความหมายดีๆเพื่อมอบให้น้อง
การกระทำแบบยอม ขี่มอไซค์ปึ้งยอมหอบดอกไม้ที่ไปแพ้เกสรดอกไม้เนี่ยเรานิยามความหมายของการกระทำนี้ยังไงบ้างคะเช่น ความรัก การให้มิตรภาพเรานิยามสิ่งนี้ว่ายังไง
หลิงเหรอถ้าให้หลิงนิยามเหรอนิยามว่า โมเมนต์สำคัญกับคนสำคัญแล้วกัน
อืม
ใช่เพราะว่าน้องออมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง partner แล้วก็คนสำคัญในวัยนี้
อืม
ชีวิตของเรา
อืมแล้วทีนี้ ของขวัญนอกรอบเราได้ให้อะไรบ้างคะ
ไม่บอกหรอกนะ
อ้ายมันเป็นเครื่องประดับหรือว่าอะไรยังไงมีความหมายยังไงบ้างคะพี่หลิงอยากรู้จังเลย
ก็ ไม่บอก
เออ
อยากเก็บไว้เป็นความลับ
รู้กันแค่สองคนเหรอ
ให้กับคนสองใช่
อืมเขาให้เขาได้รับแล้วเขารู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆน้องเป็นคนที่ดีใจง่ายมากเลยอะใช่อย่างที่แบบแค่เราแบบไปร่วมงานเขาก็ดีใจแล้วไม่ว่าเราจะมอบอะไรให้น้องก็ดีใจหมด
อืมอ่ะในช่วงที่ผ่านมาค่ะไปแฟนมีตติ้งที่ญี่ปุ่นกับมาเก๊า
ค่ะ ญี่ปุ่นกับมาเก๊าใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เออเพิ่งกลับมาเลย ดีมากดีมากเป็นญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็ มาเก๊าครั้งที่สอง
อืม
ก็ยังคง ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆแล้วก็ได้เจอแฟนๆก็เหมือนได้พลังกลับมา
อืม
จากแฟนมีต ใช่แล้วแต่ละครั้งก็ยังคงมีความสุขทุกครั้งอะที่เวลาอยู่กับแฟนๆอืม
อืม การที่ได้รับความรักมากมายขนาดนี้ค่ะเราพูดกับน้องออมว่ายังไงบ้างอยากรู้ว่าเวลาเฮ้ย เรามีแบบ ความพิเศษให้กันและกันจนเกิดวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดอะไรกับน้องบ้าง
พูดอะไรกับน้องบ้างเหรอ อืม จริงๆน้องอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบเดินทางไกลอะหมายถึงว่าไม่ชอบเดินทาง ไกลจากบ้านตัวเองเท่าไร แต่ว่าเหมือนทุกครั้งที่ไปแฟนมีตต่างประเทศน้องๆก็จะ มีความสุข อยู่กับแฟนๆได้
อืม
โดยที่แบบไม่งอแงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบเออคอยให้กำลังใจน้องแล้วเราก็คือไหนๆก็ไปต่างประเทศแล้วก็วาง
อืม
plan เที่ยววาง plan แบบ กินข้าวอะไรหาอะไรอร่อยกินด้วยกันเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหลาย moment ที่เก็บไว้ด้วยกันใช่
มีรูปภาพที่ถ่ายให้กันด้วยแล้วก็ลงภาพคู่ด้วยกันด้วยหวานมากอะ คนก็แซวว่าญี่ปุ่นหวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีอีกหลายรูปที่ไม่ได้ลงไม่อยากให้ลงไม่อยากให้เห็นอยากเก็บไว้
<laughs> ทำไมอ่ะความน่ารักต้องแชร์ไหมคะพี่หลิง
<chuckles> ก็บางครั้งความน่ารักก็อาจจะมากับความตลกอะไรอย่างงี้
<laughs> มีตลกยังไงบ้างขายขำกันเหรอคะ
ก็ตลกตลกมากไม่อาจจะลงไม่ได้แต่ก็ลงบางส่วนให้กับแฟนๆได้เห็น
เออ
ใช่
อ่ะพูดถึงงานปีนี้ที่มันเยอะมากๆเรามีการวางแผนเรื่องอนาคตการเก็บเงินยังไงบ้างคะ
เก็บเงินเหรอ เก็บ เก็บเกือบเกือบเหรอเกือบ <chuckles> เก็บเงินเกือบกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเกือบ90%นะจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ได้ใช้ตังค์ทำงานอย่างเดียวใช่ ใช่ก็ ใช่มี plan จริงๆมี plan จะซื้อบ้านหรือว่าอาจจะซื้อคอนโดปีหน้า
อืม
แต่ใช่
ก็เงินเก็บนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ของตัวเอง
อืมเป็นปีหน้านี้จะได้เห็นแน่นอน
ปีหน้านี้ใช่ค่ะ ตั้งงบไว้เหรอ
10 ล้าน20 ล้านหรือเปล่าอันนี้อย่างต่ำนะคะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆต้องคุยกับป๊าป๊ามาม่าก่อน
เออ เออ
ว่ายังไงด
บ้านในฝันของเราเป็นยังีไง
บ้านในฝันเหรอจริงๆจริงจริงๆชอบอะไรที่ minimal แล้วก็มีสวนเพราะว่าเราเลี้ยงน้องน้องหมาก็อยากให้เขามีพื้นที่ได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
โอเค
location เหรอจริงๆก็คือกำลังคุยกับที่บ้านอยู่ว่าที่ไหนดีเพราะว่า ที่บ้านก็ยังไม่ชัวร์ก็เลยไม่ชัวร์ว่าซื้อบ้านหรือคอนโดดี
อย่างต่ำ30 ล้านเนาะพี่หลิงเนาะ
สัก100ดีไหม
เอ้ยเลิศเลิศ
ดีไหม <laughs>
คฤหาสน์เลยต้องรอดูใช่ไหมคะ
ต้องรอดูค่ะ
ท้ายนี้ค่ะจะปีใหม่แล้วฝากอวยพร
ครับ
Happy New Year แฟนหน่อย
ค่ะก็จะปีใหม่แล้วแต่คริสต์มาสก่อนก็ Merry Christmas ด้วยนะคะแล้วก็ Happy New Year ค่ะขอให้ปีหน้าทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ภาษาจีนด้วยเหรอ新年快乐，圣诞快乐，希望你们身体健康，然后เขาเรียกว่าอะไรมานซีมานซีเซงยีคิดอะไรก็ขอให้ประสบมานซีอยู่มานซีเซงยีมานซีอยู่ยีมานซีเซงยีคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
<laughs> เฮงๆรวยๆค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะทุกคนรวยรวยรวย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ